เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกันฉันไม่ได้
นี่มาที่
ไหนๆเราก็ลงทุนกับงานนี้ไปเยอะแล้ว เอาคืนตอนกินเนี่ยแหละ
ใช่
เฮ้ย แล้วนี่ทำไมไม่มีใครสนใจจะกินอาหารกันเลย แบบนี้ฉันจะกินคนเดียวได้ยังไงเล่า คุณนานาคะ เดี๋ยวน้ำขิงขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ขืนไปท้องร้องในงานนี่อายเขาตายเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ขอโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะน้ำขิงซุ่มซ่ามเลยค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวฉันเก็บให้เอง เธอไปเก็บของตรงนั้นสิ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้ำขิงเก็บเองหนู
ไปสิคะ
ขอบคุณนะคะ
เธอเข้ามาทำอะไรในนี้เหรอคะ
พอดีว่าน้ำขิงจะออกมาเข้าห้องน้ำอะค่ะ
งั้น เดี๋ยวฉันไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ
มีอะไรให้ดิฉันช่วยไหมคะ
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
แล้วคุณเข้ามาทำอะไรในนี้คะ
คือดิฉันจะแวะมาเข้าห้องน้ำอะค่ะ
ทำไมคุณไม่เข้าห้องน้ำข้างนอกล่ะคะ
ขอโทษทีนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ต้องขอประทานโทษนะคะ การ์ดเขาต้องทำงานของเขาค่ะ ต้องขออนุญาตดูกระเป๋าของคุณด้วยนะคะ ขอประทานโทษจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้ว